สวัสดีครับ ไม่รอช้าครับ มาเริ่มกันที่ข่าวสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด มอบรถยนต์คันใหม่พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งเพื่อเยียวยาเหยื่อพลุแฟร์ กับคุณอรุณเชิดโฉมนะครับ ซึ่งขอรับเป็นรถปิกอัพที่เทียบกับรุ่นเดิมเท่านั้นครับ ไม่เพิ่มออปชั่นอะไร เป็นรุ่นที่สูงกว่าอะไร สโมสรแจ้งว่ารุ่นไหนก็ได้นะครับ โดยระหว่างรอรถส่งมอบประมาณหนึ่งสัปดาห์ สโมสรให้รถของบริษัทไปใช้ก่อน และยังมอบเสื้อแข่งหมายเลขสิบแปด ชนาธิปสงกระสินและอุปกรณ์การเรียนใหม่ทั้งหมด ทดแทนที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ในห้องโดยสารนะครับของให้กับน้องของออสการ์อีกด้วยครับ สโมสรขอเยียวยาผู้ประสบเหตุก่อนเป็นอันดับแรก ส่วนเรื่องคดีความนะครับ ขอให้เป็นไปตามระบบความยุติธรรมต่อไปครับนี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเกมที่จบไปแล้วนะฮะรีโวคัพนัดชิงครับ ระหว่าง บีจีกับเมืองทองครับ มันไม่น่าเกิดขึ้นเลยนะครับคุณผู้ชมทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไปหมดเลยครับ รถก็เสียหายนะครับ แต่ก็ชื่นชมสโมสรบีจีปทุมครับ คุณปี๊บปวินนะฮะสุดยอดครับ เยียวยาให้กับผู้ที่เข้าไปชมเกมในวันนั้นครับ เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลครับว่าไงบ้างครับ มีท่านนี้บอกว่านะครับ ควรหาตัวคนจุดพลุแฟร์ด้วยนะ อย่าปล่อยให้ล่องหนเหมือนพ่นควันบุหรี่แล้วจางหายไป ท่านต่อมาบอกว่าสมควรให้เขา ท่านต่อมาบอกว่าจ้าคนรวย ท่านต่อมาบอกว่าแย่เชียร์บอลแบบนี้ ท่านต่อมาบอกว่าเหมือนหักหน้าสมาคมที่อึดอัดทำอะไรกับพวกนี้ไม่ได้สักที ถึงจะยังหาคนผิดไม่ได้แต่ผู้เดือดร้อนก็ต้องเยียวยาก่อน ถูกต้องครับเห็นด้วยครับ ท่านบอกว่าท่านต่อมาบอกว่าสัตว์โลกล้านปี ไม่น่าเชื่อว่าจะมีจริง สงสารสมาคมคงแก้ยาก เพราะมันเป็นสัตว์โลกล้านปี มันแก้ยากมากครับ เพราะว่ามันเกิดเหตุซ้ำซากมากเลยครับ คุณผู้ชม ท่านต่อมาบอกว่า ดิสเครดิตสมาคม ดิสเครดิตเมืองทอง ตัดจบตบหน้าไปฉาดใหญ่ ก็ต้องเรารวยครับ <laughs> ถึงว่าเนาะคนรวยก็ต้องช่วยเหลือนะครับ ช่วยเหลือนะฮะพูดยากครับ เราคนรวยอะนะครับ ข่าวต่อมาครับ เป็นบทสรุปฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ นะครับ คือแชมป์ไทยลีกก็ได้แก่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับยังคงแข็งแกร่งเสมอครับ แชมป์ไทยลีกสองได้แก่นครราชสีมามาสด้าเอฟซีครับ ส่วนปุ๋ยรุ่งอรุณลีกไทยลีกสามนะครับ ได้แก่บางกอก เอฟซี ครับ แชมป์ไดกินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพได้แก่ทรูแบงคอกยูไนเต็ด แชมป์ช้าง เอฟ เอ ครับได้แก่ทรูแบงคอกยูไนเต็ด แชมป์รีโวครับ ได้แก่บีจีปทุมยูไนเต็ด แชมป์ บี จี ซี เมืองไทยประกันภัยครับ ได้แก่พัทลุง เอฟ ซี แชมป์ไทยแลนด์เซมิโปรลีกได้แก่ร้อยเอ็ด พี บี ยูไนเต็ดครับ อันนี้ก็คือบทสรุปทั้งหมดของบอลไทยในฤดูกาลนี้ครับ ข่าวต่อมาจะเป็นเรื่องของทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด นะครับ ที่ทำการอุ่นเครื่องกันหลายนัดกันเลยทีเดียว เริ่มที่อุ่นเครื่องกับชลบุรี ยู สิบแปด ครับ ต่อมาก็มาอุ่นเครื่องกับ พี ที ที Academy ยู สิบแปด แล้วก็มาอุ่นกับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ยู สิบแปด นะครับ โหเรียกว่า เตรียมความพร้อมกันอย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งผลการแข่งขันเนี่ยครับ เขาบอกว่าไม่เน้นผลการแข่งขันนะฮะ แล้วก็ไม่มีให้รู้หรอกครับว่าชนะกันกี่ลูกอะไรยังไงครับ เพราะมันเป็นเกมแบบปิดนะฮะ เป็นการทดสอบรูปแบบของทีม เป็นการทดสอบรูปแบบของเกม ก่อนที่พวกเขาจะไปแข่งในทัวร์นาเมนต์จริงครับ ในอาเซียนคัพที่ประเทศอินโดนีเซียนะฮะ โดยทีมชาติไทยของเรานะประเดิมสนามพบกับออสเตรเลียเป็นเกมแรก ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ครับ เวลาบ่ายสามโมง ซึ่งเรื่องของการถ่ายทอดสดเนี่ยอาจจะต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะมีช่องไหนถ่ายทอดมาทางไทยหรือเปล่านะครับ ก็ต้องติดตามกันดูครับ ส่วนผู้เล่นอย่างชัยวัฒน์เงินมานะครับ ของกลางทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ที่มีประสบการณ์ไปฝึกซ้อมในโครงการ บาเยิร์นโกลบอล และไปพร้อมกับไมคอนคาโดโซนะครับ ไปกันสองคนครับ ได้กล่าวว่าการได้ไปฝึกกับต่างประเทศนะฮะ ในช่วงก่อนหน้านี้ก็ได้ช่วย ตัวผมได้เยอะมากๆเลยครับ เพราะว่าการได้ไปที่นั่นก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมากมาย ทั้งในและนอกสนาม คือยกตัวอย่างในเรื่องของการซ้อมโค้ชก็บอกแค่ภาพรวมสิ่งที่โค้ชต้องการ และที่เหลือก็ให้นักเตะของเราคิดเองว่าต้องทำอย่างไรในสถานการณ์ไหน จะไม่มีมาสั่งว่าต้องทำแบบนี้แบบนั้นแบบเดียว เพราะเขาจะพยายามเปิดอิสระให้นักเตะคิดนอกกรอบเพื่อพัฒนาตัวเอง ในขณะเดียวกันก็มีการสอนเหมือนกันอย่างเรื่องวินัยนอกสนาม ที่จะต้องทำติดตัวเพื่อให้เรามีวินัยในสนาม นอกจากนี้ยังมีเรื่องของโภชนาการ การพักผ่อน การสร้างร่างกาย คืออย่างผมก็มีรูปร่างที่เล็ก โค้ชที่นั่นก็แนะนำให้เราพยายามสร้างร่างกายขึ้นมา เพื่อที่จะสู้กับคนที่ตัวใหญ่กว่าเป็นต้น สำหรับทีมชุดนี้ครับ ผมมองว่าทีมของเราก็มีความตั้งใจมุ่งมั่น เพื่อที่จะพัฒนาทุกอย่างไปพร้อมๆกัน คือจะไม่มีใครโดดเด่นขึ้นมา แต่เราจะจับมือกัน เพื่อพัฒนาไปในรูปแบบของทีม และผมก็เชื่อมั่นในแท็กติกของโค้ช เพราะโค้ชเองก็ทำการบ้านมาหนัก แนะนำข้อมูลมาให้พวกเราฝึกซ้อม และยิ่งหลายคนต่างก็เคยมีประสบการณ์ในการซ้อม หรือแข่งขันต่างแดน ต่างก็รู้แล้วว่า ทีมจะต้องเจอกับงานที่ยาก และมันน่าจะเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างกันในครั้งนี้ แต่พวกเราก็จะพยายามอย่างเต็มที่ และขอให้แฟนบอลเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด จะประเดิมกับออสเตรเลียในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้เวลาบ่ายสามโมง ที่สนามศรีเวดาลีสเตเดียมครับ ต่อมาวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน เจอกับติมอร์เลสเต ในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งครับ ที่สนามศรีวารีสเตเดียม ต่อมานัดสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด จะพบกับ มาเลเซีย ที่สนามมานาฮานสเตเดียมครับ โดยการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่ม จะนำทีมแชมป์จากทั้งสามกลุ่ม พร้อมกับรองแชมป์ที่มีผลงานดีที่สุดครับ จากทั้งสามกลุ่ม รวมเป็นสี่ทีม ผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศครับ ซึ่งจะแข่งขันกันในวันที่หนึ่งกรกฎาคมต่อไปครับ ส่วนนัดชิงนั้นจะเล่นกันในวันที่สี่กรกฎาคมครับ เป็นกำลังใจทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ความหวังฟุตบอลโลก ยู สิบเจ็ด ในครั้งนี้ด้วยครับคุณผู้ชม ข่าวต่อมาครับ มาดามแป้งพร้อมด้วยชนาธิปสงกระสินนะฮะเข้าพบคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีครับ เพื่อรับเงินอัดฉีด สามล้านบาทตามที่สัญญากันไว้ใน ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ทีมชาติไทยเอาชนะสิงคโปร์ไปได้ สามต่อหนึ่ง ครับ โดยก่อนหน้านี้รัฐบาลไทยนำโดยนายเศรษฐาทวีสินนะครับ นายกรัฐมนตรีก็อัดฉีด ทัพช้างศึกไปแล้วนะครับทุกเกมแต้มละหนึ่งล้านบาท แต่ในเกมเปิดบ้านพบกับสิงคโปร์ครับ มีความสำคัญคือชี้ชะตาเข้ารอบคัดบอลโลกรอบสาม ทำให้สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีอัดฉีดส่วนตัวเพิ่มเติมลูกละหนึ่งล้านบาทนะครับ แบ่งเป็นประตูละห้าแสนและแอสซิสต์อีกห้าแสนรวมสามลูกเป็นเงินสามล้านบาท ทั้งนี้มาดามแป้งนะครับก็ได้บอกว่าครับปัจจุบันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก ที่สมาคมกีฬาฟุตบอลได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลตั้งแต่นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินจนมาถึงรองนายกคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ โดยแป้งต้องขอขอบคุณแทนทีมงานสตาฟโค้ชและนักกีฬาทุกคนที่เล็งเห็นถึงความสำคัญ ความเสียสละและความมุ่งมั่นเพื่อทีมชาติไทย ซึ่งแม้ว่าเรายังเสียดายที่ไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบสามด้วยเงื่อนไขขาดอีกแค่ประตูเดียว แต่อย่างน้อยแป้งเชื่อว่านี่เป็นนิมิตหมายอันดีของฟุตบอลไทย ที่ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากภาครัฐ ฟุตบอลไทยก็ต้องส่งเสริมแบบภาครัฐเยอะๆครับ มันต้องใช้เงินอีกเยอะนะฮะ ถ้าหวังจะไปฟุตบอลโลกครับ ถ้าไม่ลงทุนกับฟุตบอลนะครับ ความหวังไปบอลโลกมันไม่มีทางเป็นไปได้ครับ คุณผู้ชมนะครับ เพราะหลายๆชาติเนี่ยหมดกันเป็นหมื่นๆล้านยังไม่ได้ไปฟุตบอลโลกเลยครับ อย่างเช่นพวกภาคประเทศอย่างโซนอาหรับอย่างเงี้ยนะฮะ เขาก็ลงทุนเหมือนกันนะครับ เราไม่ไม่ได้มีเราลงทุนประเทศเดียวแน่นอนครับ คุณผู้ชมนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ครับเอาละครับ แล้วนี่ก็คือข่าวสารฟุตบอลไทยในวันนี้ครับ ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ